สนับสนุนโดย
ถึงแล้วครับผม นั่งรอด้านในนั่งรอด้านในครับมาฮะ สวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับคุณพี่แนะนำตัวก่อนไหมคุณคุณย่าใช่ไหมครับคุณย่าแล้ว
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็พี่พี่อายใช่ไหมครับและที่นี่ก็คือ
อายค่ะ
Our Farm ฟาร์มเราเอง
Our Farm ฟาร์มเราเองถูกไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าฟาร์มเราเองก่อนดีกว่าฟาร์มเราเองนี่มาจากอะไรแล้วทั้งหมดนี่คือเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
รากฐานของเรามาจากการก่อสร้าง แล้วก็เราก็ปรับปรุงจาก เอาวัสดุที่มันเหลือใช้จากการก่อสร้างเนี่ยเอามาปรับปรุงที่จะมาทำให้มัน
ครับผม ครับ
สอดคล้องกับ
กับฟาร์มแห่งนี้ถูกไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงเป็น mini zoo แล้วทำไมถึงมาปลูกเห็นว่ามีปลูกผักอินทรีย์เห็นว่ามีอะไรหลากหลายมากเลยทำไมถึงเป็นเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาได้ครับเพราะอะไรครับ
ใช่ค่ะ ทางเราอะค่ะมีแนวคิดว่าอยากให้ที่เนี่ยเป็นป่ากลางเมืองค่ะ เราเลยเอาเราเลยพยายามหาจุดกึ่งกลางระหว่างป่าแล้วก็เอ่อการก่อสร้างค่ะบริษัทก่อสร้างมาไว้มาไว้ที่นี่ค่ะเลยเกิดมาเป็นฟาร์มเราเองค่ะเอ่อด้านหลังก็จะเห็นว่าเป็นเป็นเอ่อสวนผักแบบอินทรีย์ค่ะ
เออ
อย่างโม่ผสมปูนอะไรเงี้ยเราไม่ได้ทิ้งเลย
เนี่ยเออผมยังเห็นอยู่เลย
ใช่
มันคือ
อันนี้คือ
ค่ะ
สิ่งของใช้งาน
ของใช้งานจริงแปลว่านี่คืออันนี้คือของใช้งานจริงถูกไหม
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งทุกอย่างในอาคารในชั้นข้างนอกก็มาจากนั่งร้านที่เราเอามาประดิษฐ์
อืม ฟาร์มเราเองทั้งหมดในนี้มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจ
ที่นี่นะคะก็จะมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่ะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปทั้งกิจกรรมศิลปะเอ่อกิจกรรมเกี่ยวกับอาหารพวกเบเกอรี่พิซซ่าค่ะแล้วก็จะมี
ครับ อืม อืม
mini zoo
มินิซู
mini zoo ตรงนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็มีน้องสัตว์เยอะแยะมากมายเลย
mini zoo ก็เหมือนสวนสัตว์เล็กๆย่อมๆอะไรอย่างกิจกรรมเวิร์กช็อปที่บอกว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้ผมเห็นแวบๆมีเหมือนระบายวาดภาพระบายสี
ใช่ค่ะ เอ่อมีวาดภาพ canvas ค่ะแล้วก็มี
แคนวาส
paint กระถางต้นไม้ค่ะ
paint กระถางต้นไม้
ใช่กระถางต้นไม้ที่นี่ก็จะได้ต้นไม้ด้วยค่ะซึ่งเป็นต้นไม้ที่เราปลูกเองเป็นพืชผักสวนครัวค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเอ่อโรงไส้เดือนค่ะเราทำปุ๋ยเราทำปุ๋ยไส้เดือนเองค่ะ
อ่า โรงไส้เดือน แล้วเห็นว่าที่นี่มี อะไรนะทำพิซซ่าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
homemade เหรอฮะทำเองเหรอ
homemade ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปั้นแป้งเอง
ถูกต้องค่ะ
เอาเข้าไปในเตาเอง
ใช่ค่ะ
อยากวันนี้อยากทำวันนี้ที่ตั้งใจมานะผมสารภาพเลยอยากทำพิซซ่าหนึ่งละแล้วก็อยากไปดู mini zoo ด้วยอีกหนึ่งไปดูพืชผักสวนครัวด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
โอเคเลยค่ะ
ได้ครับไปลุยกันครับ นี่ก็คือฟาร์มเราเองถูกไหมครับโอ้โหโอ้เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
ต้อง
อันนี้ก็แบบม่านบาหลีค่ะ
<laughs> ม่านอะไรนะม่าน
ม่านบาหลี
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 ค่ะ
อันนี้ก็เป็นออกแบบเองดีไซน์เองว่าอยากให้มันมีแบบอย่างอย่างนี้ใช่ไหม่ฮะเข้า
ใช ใช่
ใช่
มาแล้วมี
ใช่ใช่
ค่ะ
เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูเอ่อโรงเรือนไส้เดือนกันเลยดีกว่าค่ะ
โรงเรือนไส้เดือนตรงไหนฮะ
ใช่ค่ะจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ
เดินตรงไปค่ะ
ด้านหลังครับไปครับไปฮะ
นี่ตรงนี้มีเต่าด้วยนะคะ
อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย
ใช่ค่ะ
ยกไม่ได้น่าจะหนักมาก
<laughs> ตอนนี้ชื่อเหมืองทองนะคะ
เหมืองทอง
ใช่ค่ะ
พันธุ์อะไรนะครับเขาชื่อพันธุ์มีพันธุ์
สุคาต้า
ชูกาต้าค่ะ
สุคาต้าชูคาต้าใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปกันที่โรงไส้เดือนกันเลยดีกว่าค่ะ
เหมืองทอง ได้ครับซึ่งที่นี่เราก็เลี้ยงไส้เดือนไว้เพื่อ
เอ่อนำมูลไส้เดือนมาเอ่อปลูกพืชพันธุ์สวนครัวตรงนี้ค่ะแล้วก็
อืม พี่พี่แอมฝั่งนี้ผมก็ได้
มีการจำหน่ายด้วยค่ะเป็นมูลไส้เดือนค่ะ
ครับ ครับเออ
เดี๋ยวให้พี่นายลองเอาตัวไส้เดือนออกมาให้ดูดีกว่า
ไหนพี่นายพี่นายลองดูใช่ไหม ตัวเบ้อเร่อเลยไหมเนี่ย
มีหลายไซส์ค่ะ
มีหลายไซส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะไส้เดือนพวกนี้เขาก็จะกินทั้งเอ่อเศษรังเอ่อเป็นอาหารเป็นพวกผักรสจืดค่ะที่อยู่ในฟาร์มนี่แหละค่ะ
โอ้ดูดิ เห็นไหมเห็นไหม
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
เออใหญ่อยู่นะเนี่ยนี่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 จับได้ไหมครับ ได้ไหม
เขาไม่ห่วงหรอก ได้หรือเปล่า
นี่
เออมันมันมันสามารถเกาะไหล
พอครบสี่สิบห้าวันเราก็จะเอา
<laughs> มูลไส้เดือนใช่ค่ะ
มูลเขาใช่ไหมครับไปไปปลูกผักต่อได้
ใช่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดู
นะครับ
mini zoo กันเลยดีกว่านะคะ
ไปครับมินิซู นี่ดี อุ้ยน่ารักนะ
ที่นี่เราสามารถให้อาหารกับมือน้องได้เลยนะคะ
อุ้ยอันนี้เขาคุ้นมากเลยนะ
เขาจะกินแต่เมล็ดนะคะเปลือกเขาไม่ทานเลยนะคะที่นี่
อืมรู้เยอะซะด้วย
ใช่ค่ะ
ปกติเนาะถ้าเราไปอ่ะเราจะไม่ได้เจอนกที่มันบินมากินอาหารบนมือขนาดนี้นะถูกไหม
<laughs> บางตัววิ่งมาเกาะไหล่เกาะหัวก็มีนะคะ
หรอ
ด้านล่างก็จะมีไก่ฟ้าด้วยค่ะแล้วก็จะมีน้องกระต่ายอะค่ะ
ที่พี่พี่ไอบอกว่าที่นี่มีนกอะไรบ้างนะครับสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับคุณย่าที่เนี่ย
อันนี้ green cheek
Green Cheek
green cheek
ใช่ค่ะ
อันนี้ cockatiel
cockatiel ค่ะ
Cockatiel
cockatiel มีสองแบบมีสีขาวกับสีเหลืองมีแก้มส้ม
เขาจะสีอ่อนๆค่ะ
นู่นนู่นนู่นสีขาวอยู่นู่น
อ่า
แล้วก็มี
อ่าอ่าอ่า
sun conure ค่ะ
lovebird sun conure
Sun conure
sun conure สีส้มๆแล้วก็หงส์หยก
หงส์หยก หงส์หยกคือไหนที่เกาะมือผมไม่ใช่เรียกหงส์หยกป่ะ
ไม่ใช่หงส์หยกอยู่ตรงโน้น
เราลงไปดูข้างล่างได้ไหมครับ
ลงได้ค่ะ
ที่ที่นี่ที่บอกว่ามีอะไรนะกระต่าย
มีกระต่ายค่ะจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ไก่ฟ้าค่ะ
ไก่ฟ้ากระต่าย
อ๋อโอเคป่ะ นี่ รียบร้อยมัดเชือกมาเอ้ยมัดเออมัดเชือกที่สวยนะ
ใช่
เชือกมาเรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราใส่ถุงมือกันก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะมาเริ่มทำพิซซ่านะคะ
โอเคครับ อ่าได้ครับอ่ะของพี่
ขอบคุณค่ะ
มาครับนี่นะ
มาค่ะเดี๋ยวนี้จะมีพี่สตาฟมาช่วยเอ่อสาธิตให้คุณเทปดูนะคะ
พี่เปิดเลย มาค่ะ ได้ครับอุ้ยดูดิ
โอเคเลย อันนี้เป็นแป้งโดค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งนวลนะคะเดี๋ยวเราจะใช้
ไม่มีอะไร แป้งนวล
ใช่ค่ะโรยไว้เพื่อไม่ให้เอ่อแป้งพิซซ่านะคะหรือแป้งโดติดมือหรือว่า
อืม
ติดกับฐานนะคะ
ครับอ๋อคือต้องเอาไปลงไปในนี้ก่อน
ใช่ค่ะคลุกแป้งให้ทั่วก่อนค่ะวันนี้เรามีพิซซ่าสองหน้านะคะก็คือมีหน้าฮาวายเอียนค่ะแล้วก็เอ่อไก่บาร์บีคิวค่ะ
ถูกไหมฮะ ครับ ครับ
คุณเทปเคยทำพิซซ่าถาดใหญ่อย่างนี้ยังค่ะ
ไม่เคยผมเคยทำ อันน้อยๆอ่ะมันสี่ชิ้นอ่ะเออแต่แต่ตอนนั้นนะผมก็จำได้ว่าเหมือนแบบเหมือนเขาอ่ะเสร็จแป้งมาให้แล้วเราแค่เอาซอสของพิซซ่ามาทาแล้วก็โรยหน้าด้วยด้วยไอ้เครื่องต่างๆเฉย
มาใส่ใช่ไหมคะ แต่นี้เราได้ตั้งแต่ทำแป้งเองเลยนะคะได้รีดแป้งเองเลยค่ะเราจะกดแป้งค่ะให้แผ่ออกเป็นวงกลมแล้วใช่ค่ะทำตามได้เลยค่ะ
อืม ผมต้องทำตามเลยไหม อ่ะผมทำตามไป โอเคแล้วถ้าสมมุติว่าอย่างกิจกรรมเวิร์กช็อปที่พี่ไอบอกว่าเรามีทั้งวาดภาพห้า canvas ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้
ใช่ค่ะ
มันต้องจองเข้ามาก่อนไหมครับหรือว่ายังไงบ้างไหมครับ
เออจริงๆแนะนำจองมาก่อนดีกว่าค่ะสามารถจองมาได้ผ่านเอ่อ Facebook Farm เราเองค่ะ Our Farm Cafe ค่ะหรือว่าจะเป็น
ครับ
ไลน์ at Our Farm ก็ได้ค่ะหรือทักมาทาง ไอ จี ก็ได้ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ จริงๆนอกจากเอ่อเวิร์กช็อปที่เป็นอาหารนะคะเราไม่ได้มีแค่พิซซ่าอย่างเดียวนะคะ
มีอะไรอีกบ้างครับ
เรายังมีแต่งหน้าเค้กด้วยค่ะ
แต่งหน้าเค้กก็มี
ใช่แล้วก็มีทำบราวนี่ค่ะบราวนี่จะเป็นสูตรของคุณย่าเลยค่ะ
ครับ ครับอ๋อ่
ใช
มีเยอะเนาะจริงๆก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าถ้ามาเนี่ยก็เป็น
ใช่ค่ะ
feel เหมือนมากับครอบครัวเนาะแล้วก็แบ่งแบ่งกันไปอ่ะคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะแบบอยากจะนั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆนั่งทำงงทำงานก็ทำกันไปได้แล้วก็ปล่อยให้น้องๆเด็กๆอยู่ในผักสวนครัวก็ว่ากันไปคนนึงอยากจะไป
ใช่ค่ะ ใช่
mini zoo ก็เข้าไปได้อืม
ใช่ค่ะ
มาเล่นได้หมดเลย โอเค
เสร็จแล้วค่ะง่ายไหมคะทำพิซซ่า <laughs>
ได้ โอเคใช่ครับ
ง่ายนะคะต่อไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเป็นการเข้าอบค่ะเดี๋ยวให้พี่สตาฟหรือพี่ดาวนะคะพาไป อบดีกว่าใช่ค่ะ
อบ ใช่ไหมครับ พี่ปกติเขาต้องไม่มีเอ็นนะนะ ใช่ไหมมันต้องแบบ
ใช่
นี้ไม่ใช่หรอ
มีค่ะมี
ขอทำได้ไหมขอทำได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวให้พี่ดาวสาธิตให้ดูก่อนนะคะ
เออ ดูนะพี่ต่อพี่ต่อดูนี่นี่
ง่ายๆเลยค่ะ
เออพี่เขาทำพี่ทำง่ายมากเลยนะ
<laughs> สอง step ค่ะหนึ่งสองค่ะ
อืม
<laughs>
อ่าเห็นปะล่ะมันไม่ได้ยากหรอกมันต้องใช้เวลาฝึกนิดนึง แล้วก็เสียบเข้าไปข้างในเลย ในสุดเลยพี่
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้เรารออบประมาณสิบนาทีค่ะแล้วเราก็จะได้ทานพิซซ่าที่เราทำด้วยตัวเองแล้วค่ะ
สิบนาที สุดยอดฮะเดี๋ยวไปรอทานพิซซ่าฝีมือน้องเทปกับพี่อายกัน นี่เป็นไงครับ นี่คือครั้งแรกที่ผมทำพิซซ่าแบบแบบแบบทำเองจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือน่ากินมากของผมนี่น่าเลยนะลืมชื่อไปแล้ว
ฮาวายเอียนค่ะ
Hawaiian Hawaiian ของพี่พี่อายเป็น
ไก่บาร์บีคิวค่ะ
ไก่บาร์บีคิวนะฮะโอ้วางก่อนร้อนๆเลยอันนี้นี่นะครับ
ใช่ค่ะร้อนๆเลย
ไม่น่าเชื่อเอาจริงๆผมคิดว่าพิซซ่ามันน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะแต่จริงๆแค่ สิบนาทีเอง
ใช่ค่ะ
ก็ได้กินพิซซ่าแล้วอืม
ใช่ค่ะ
ก็สามารถมาได้ทุกวันเลยนะฮะมีวันปิดไหมครับ
ค่ะพิซซ่าค่ะ ไม่มีค่ะเราเปิดทุกวันค่ะวันธรรมดาเราจะเปิดเอ่อสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะคะส่วนวันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เราจะเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มค่ะ
อืม อืมถ้าใครอยากจะมา search ชื่อว่าไง
search ว่า Our Farm Cafe and Restaurant ได้เลยค่ะ
Our Farm Cafe and Restaurant นะครับผมไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถมาหนึ่งชั่วโมงกับบรรยากาศสบายๆเนาะเป็นเหมือนมีวันปิดไหมครับ
ไม่มีค่ะเราเปิดทุกวันค่ะวันธรรมดาเราจะเปิดเอ่อสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะคะส่วนวันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เราจะเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มค่ะ
อืม ถ้าใครอยากจะมา search ชื่อว่าไง
search ว่า Our Farm Cafe and Restaurant ได้เลยค่ะ
Our Farm Cafe and Restaurant นะครับไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถมาหนึ่งชั่วโมงกับบรรยากาศสบายๆเนาะเป็นเหมือนป่า ป่ากลางเมือง
ป่ากลางเมืองใช่
วันหยุดพักผ่อนเนาะสุดสัปดาห์ก็มาเที่ยวกันได้ one day trip ก็ได้นะครับมาแบบนี้ happy แน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราชิมพิซซ่าหั่นพิซซ่าก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
ครับผมมา สุดยอดมากสัปดาห์หน้านะครับที่จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรอร่อยๆติดตามมาให้ดีกับรายการ Joy's Day ถนนแห่งการเดินทางทุกวันเสาร์เวลา หกโมงสี่สิบห้า ถึง เจ็ดโมงทางช่องไทยรัฐทีวีกด สามสิบสอง เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could. Oh.